หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 3 ประจำวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม 2565 ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับก็กลับมาพบกับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับตอนนี้เราก็ผมว่าเรากำลังเข้าสู่หน้าหนาวนะเพื่อนๆสังเกตไหมรู้สึกว่าอากาศเย็นๆน่ะมันเริ่มประทะมาที่หน้าแล้วนะ ก็หวังว่าปีนี้จะได้ใช้เสื้อกันหนาวหลายๆวันหน่อยนะครับ เอาละคราวนี้สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ วันนี้มีคุณปวารีนะครับที่โดเนทมาให้นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับมีความสุขตลอดหน้าหนาวด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจจะร่วมสนับสนุนรายการนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับตามลิงก์ด้านล่างของ YouTube ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ เอาล่ะคราวนี้เรามาดูภาพของตลาดหุ้นไทยแล้วกันนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นสัปดาห์ที่เราเทรดกันทั้งหมด4วันเนาะตั้งแต่วันที่25จนถึงวันที่28ตุลานะครับก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างโอเคนะคือ SET Index เราก็ปรับตัวขึ้นติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่2ละติดต่อกันนะครับก็ไปปิดที่ 1,606 จุด จะสังเกตว่ามันก็ทะลุนะครับแนวต้าน จิตวิทยาเนาะ 1,600 จุดกลมๆได้นะครับก็ปรับตัวขึ้นประมาณสัก 0.9% นะครับก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวนะครับไปตามทิศทางของตลาดหุ้นนะครับแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะครับ โดยตัวที่ lead นะครับ SET Index มาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะมันก็จะเป็นตัวของตลาดหุ้นดาวโจนส์นะ คือจริงๆเรามาก็ถือว่าหล่อแล้วนะบวกกันเกือบ 0.9% week on week นะครับแต่ว่าถ้าไปดูดาวโจนส์เนี่ยต้องบอกว่าหล่อเล็กพี่นะครับดาวโจนส์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ปรับตัวขึ้นถึง 5.7% นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะดาวโจนส์มันมาก่อนเรานะรอบนี้นะ คือดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวขึ้นมาติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่4แล้วนะครับของเราเนี่ยเพิ่งสัปดาห์ที่2ซึ่งถ้าเกิดใครตามเพจน้าแดงคุยนักลงทุนเนี่ยเราเห็นเหลี่ยมเนี่ยนะครับมาประมาณนึงละนะครับจากภาพที่มันทำ pattern ที่เรียกว่า double bottom เนาะที่โซนล่างนะเบรกนะฮะ downtrend line ขึ้นมาแล้วก็สามารถทะลุเส้นค่าเฉลี่ย200วันได้อย่างสวยงามเลยนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ถือว่าคลานตามดาวโจนส์กันขึ้นมาในรอบนี้นะดาวโจนส์เรียกว่าหล่อที่สุดนะครับ คราวนี้ตัวที่มัน drive นะครับดาวโจนส์ขึ้นมาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะผมว่ามันก็เป็นในเรื่องของ การที่ตลาดครับมีความคาดหวังกันแล้วว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือที่เรียกว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการผ่อนคันเร่งนะครับในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ย้ำว่าความคาดหวังในรอบนี้เนี่ยเป็นการคาดหวังในช็อตของเดือนธันวานะเพราะว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเฟดขึ้นดอกเบี้ยมาแล้ว 0.75 basis point เนี่ยขึ้นเขาเรียกว่า front load คือกดหนักๆ มา3สัปดาห์3ครั้งติดละนะครับแล้วครั้งหน้าน่ะคือการประชุมในวันที่ 1-2 พฤศจิกายนเนี่ยตัวนี้ตลาดก็ยังมองว่าเฟดน่าจะใช้ rate เดิมนะคือ 0.75% แต่ว่าตอนนี้ตลาดเริ่มคาดหวังข้ามช็อตไปว่า ในการประชุมในเดือนธันวานะครับตรงนั้นอ่ะไม่น่าจะเป็น 0.75% ละ น่าจะเห็นภาพว่า 0.75% เนี่ย4ครั้งนะครับ3ครั้งมาแล้วแล้วครั้งหน้าคือพฤศจิกาแล้วจากนั้นครั้งที่5เนี่ยจะไม่เป็น 0.75% ละน่าจะถอยลงมาประมาณสัก 0.5% นี่คือสิ่งที่ตลาดเริ่มคาดหวังกันละเพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดได้รับสัญญาณหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะจากประธานเฟดในหลายๆสาขาเริ่มออกมาบอกว่าเอ้ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยแรงไปแล้วนะครับเศรษฐกิจเริ่มได้รับผลกระทบละเบาๆลงได้แล้วมั้งนะครับเขาเรียกว่า over tightening ละนะครับก็เป็นสัญญาณจากฝั่งของประธานเฟดในบางสาขา ในขณะที่ตัวเลขของเศรษฐกิจอเมริกาที่เป็นลักษณะตัวเลขชี้นำเศรษฐกิจเริ่มชะลอความร้อนแรงลงมาหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ PMI เรื่องของการโอนบ้านอะไรต่างๆมันเริ่มแผ่วๆกันลงมาละเพราะฉะนั้นความร้อนแรงในมุมของเศรษฐกิจมันก็เริ่มเบาลงมาก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยแกก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยแบบแรงๆแล้วนะเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็เริ่มถอยกันมาแล้วนะครับซึ่งบนความคาดหวังแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ ตัวของค่าเงินดอลลาร์น่ะมันก็เริ่มพลิกกลับมาอ่อนค่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับคนคิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ย75 basis point ติดกัน5ครั้งนะครับมันค่าเงินดอลลาร์มันก็จะแข็งค่าขึ้นไปรอนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังคือเงินมันจะไหลไปหาที่ที่ผลตอบแทนสูงเสมอเพราะฉะนั้นที่อเมริกากำลังจะขึ้นดอกเบี้ย75 basis point ติดกัน5ครั้งดอลลาร์ขึ้นไปรอละคราวนี้พอภาพเริ่มเปลี่ยน เอาว่า75 basis point เอาสัก4ครั้งก็พอแล้วครั้งที่5ถอยลงมาสักเป็น50 basis point เพราะงั้นไอ้ความโคตรแข็งอ่ะมันก็เลยกลายเป็นความแข็งน้อยลงนะครับพอแข็งน้อยลงมันก็คือภาพของการอ่อนค่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพอเกมมันเริ่มเปลี่ยนเราก็เริ่มเห็นกระแสฟันโฟมันก็เริ่มไหลกลับนะครับไปหาในประเทศนะครับหรือสินทรัพย์เสี่ยงอะไรต่างๆที่มันถอยออกมามันก็เริ่มกลับเข้าไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตลาดหุ้นก็ขยับได้ค่อนข้างดีเลยทั่วโลกนะครับรวมถึงสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆอย่างเช่นตัวของคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความคาดหวังนะเป็นเรื่องของความคาดหวังนะครับว่าเฟดจะถอนคันเร่งลงมาก็เลยทำให้ตัวของสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกมันก็กลับตัวขึ้นครับ คราวนี้เราไปเจาะที่ดาวโจนส์นิดนึงนะครับในฐานะที่แกเป็นแกนนำในการขึ้นมาในรอบนี้นะครับคือดาวโจนส์รอบนี้เนี่ยขึ้นมาเรียกว่า ค่อนข้างดีนะสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นมา 5.7% นะครับตัวที่หนุนดาวโจนส์ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็มีอยู่ประมาณสัก3ประเด็นนะครับประเด็นแรกมันก็เป็นเรื่องของผลการดำเนินงานนะ ซึ่งจุดที่น่าสนใจคือว่าผลการดำเนินงานของบริษัทที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า Old Economy นะครับคำว่า Old Economy เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของ เศรษฐกิจเดิมๆธุรกิจเดิมๆนะครับอย่างเช่นพวกของธนาคารนะครับพลังงานแล้วก็วัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้คืองบมันออกมาดีนะครับตัวดาวโจนส์มันก็สะท้อนนะครับเรื่องของงบดีก็ขยับขึ้นนะครับในขณะที่อะไรที่มันเป็น New Economy นะครับพวกของเทคโนต่างๆเนี่ยมันก็ไปกดตลาด NASDAQ ไปแต่ไม่เป็นไรดาวโจนส์เป็นตัวหลัก Old Economy มันช่วยไว้มันก็สามารถขยับขึ้นมาได้ ตัวที่2ที่หนุนให้ดาวโจนส์ขยับได้ดีในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวเลข GDP นะครับซึ่งไตรมาส3นะครับที่อเมริกาก็ออกมา ดีกว่าคาดด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนจำได้นะ2ไตรมาสที่ผ่านมามันหดตัวลง Q on Q 2 ครั้งนะครับพอมันเป็น2ครั้งปุ๊บตลาดก็ตีความแล้วว่าเป็น technical recession คราวนี้พอไตรมาสที่3ปรากฏว่าไม่หดลงละกลับฟื้นขึ้นมาได้สวยเลยนะครับแล้วดีกว่าคาดด้วยก็เลยให้ตลาดเริ่มมีความเชื่อมั่นเฮ้ยเศรษฐกิจอเมริกามันก็แข็งกว่าที่ตลาดคิดไว้ แล้วก็ประเด็นที่3ที่เข้ามาเสริมในช่วงของวันศุกร์ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับซึ่งดูผ่านตัวของดัชนีค่าใช้จ่ายของผู้บริโภคหรือที่ว่า PCE นะครับก็เงินเฟ้อออกมาอยู่ที่ 6.2% ซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดด้วยนะครับก็เริ่มส่งกลิ่นแล้วว่าเงินเฟ้ออเมริกามันกำลังผ่านจุดพีคไปตามที่ตลาดมองไว้นะครับเพราะฉะนั้น3ประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ดาวโจนส์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลย เรียกว่า สามารถปรับตัวขึ้นต่อเป็นสัปดาห์ที่4ได้อย่างสวยงามนะครับ คราวนี้ย้อนกลับมาดูที่ตลาดหุ้นเรากันบ้างนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเราขยับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่2เนาะแต่ว่ากลุ่มที่เด่นมากในสัปดาห์ที่ผ่านมานะกลับกลายเป็นกลุ่มที่เรียกว่าทุกคนเคยมองข้ามนะมันก็คือกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์นะครับอสังหาริมทรัพย์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้น 2.7% เทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านะคือเรียกว่ามากันยกแผงแล้วก็มาพร้อมเพรียงเลย นะครับซึ่งบางคนเขาก็บอกว่าอสังหานะมันมักจะมาปิดรอบสุดท้ายเสมอนะซึ่งก็ต้องมาดูว่ามันจะเป็นตัวปิดรอบจริงๆหรือเปล่าปิดรอบเพื่อเปิดรอบใหญ่รอบใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะปิดรอบจริงๆเลยแล้วเข้าสู่ recession กันทั้งโลกอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเห็นละว่าอสังหามาเป็นรอบสุดท้ายนะครับคราวนี้กลุ่มที่มาเด่นๆอย่างเช่นตัวของ WHA เนาะอันนี้ก็มาในอารมณ์ของเรื่องของ Story EV นะครับ E ที่ BYD จะมาซื้อนะครับที่ดินเขา600ไร่แล้วก็พัฒนาเป็นพวกโรงงานต่างๆเนาะแล้วก็จะมีตัวของศุภาลัยอันนี้ก็มาแบบโดดเด่นเลยเพราะว่าผู้บริหารก็ตัดสินใจนะครับเลิกนะครับการขายหุ้นทุนซื้อคืนที่ซื้อมาเก็บไว้ไม่ขายใส่กระดานละ ยุบหุ้นมันไปเลยดีกว่าลดหุ้นไปเลยดีกว่านะครับซึ่งข้อดีของการยกเลิกการขายหุ้นทุนซื้อคืนแล้วมาใช้วิธีการลดทุนแทนแบบนี้ มันเลยทำให้จำนวนหุ้นน่ะมันก็ลดลงนะครับคราวนี้ถ้ากำไรเท่าเดิมแต่จำนวนหุ้นลดลงก็แปลว่าตัวหารน่ะมันน้อยลงใช่ไหมครับคราวนี้พอตัวหารน้อยลงก็แปลว่ากำไรต่อหุ้นนะครับหรือที่ว่า EPS อ่ะมันก็จะปรับขึ้นโดยอัตโนมัตินะฮะซึ่งนักวิเคราะห์ก็บอกว่าเนี่ยเขาจะลดทุนรอบเนี้ยมันจะทำให้ EPS มันขึ้นโดยอัตโนมัติประมาณสัก 9% เพราะฉะนั้นผู้ถือหุ้นเดิมก็จะถือว่าได้ประโยชน์เนาะเพราะว่ามีคนมาหารกำไรน้อยลงก็เลยทำให้ตัวของศุภาลัยเนี่ยมันก็ปรับตัวขึ้นมานะครับมันอสังหาเริ่มมาละ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่จริงๆหยุดไปสักพักนะเริ่มกลับมาเดินอีกรอบนึงนะครับก็จะเป็นกลุ่มของ ท่องเที่ยวนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขยับตัวขึ้นประมาณสัก 2.9% คือกลุ่มนี้มันไปสะดุดช็อตหนึ่งตรงที่ว่าการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่มันออกมาเนี่ยคือทางคุณสีเจี้ยนผิงเนี่ยเขาก็ยังใช้เรื่องของนโยบาย zero COVID ต่อไปนะครับคราวนี้ตลาดพอไปได้ยินคำว่า zero COVID อีกรอบหนึ่งอ่ะทุกคนก็กลัวว่าโอ้ตายละไม่น่าจะรอดคนจีนจะไม่มาแล้วก็มีแรงขายกันออกมานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคำว่า zero COVID ของสีเจี้ยนผิงเนี่ยมันไม่ได้เป็น zero ที่โหดร้ายเหมือนในรอบที่แล้วนะคือด้วยความที่ว่าคนจีนเองอ่ะวัคซีนที่เป็นเรียกว่า mRNA เนี่ยมันยังไม่ได้แพร่หลายนะจีนกำลังพัฒนาของเขาอยู่ ซึ่งไอ้แบบเดิมเนี่ยนะครับแบบเชื้อตายต่างๆมันเอาไม่อยู่ไงมันต้องมาเป็น mRNA ซึ่งจีนเองยังฉีดตัวนี้ยังค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้ที่จีนจะต้องรักษา ความพร้อมด้านสาธารณสุขไว้ก่อนนะครับด้วยใช้นโยบายตัวของ zero COVID แต่ว่าถ้าเกิดไปดูในฝั่งของการดำเนินธุรกิจอาจจะสังเกตว่า สายการบินต่างๆที่ทั้งบินทั้งเข้าออกจีนก็มีการเพิ่มเที่ยวบินอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เริ่มมีการผ่อนคลายเรื่องของระยะเวลาการกักตัวคนข้างนอกจะเข้าไปจีนก็เริ่มเรียกว่าผ่อนคลายละเพราะฉะนั้นขาเข้าผ่อนคลายเดี๋ยวขาออกมันก็คงจะมาเพราะฉะนั้น ในภาพใหญ่ผมว่ามันยังไม่ได้ทำให้ความคาดหวังเรื่องของการที่คนจีนจะออกมาเที่ยวนอกประเทศมันหายไปนะมันยังคงมีอยู่ นะครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นแล้วเนี่ยนะครับ ไตรมาส 4เนี่ยแม้ว่าคนจีนไม่มานะแต่ว่าฝั่งของยุโรปนะครับก็พร้อมที่จะมาอยู่แล้วหนีหนาวกันมานะครับมันกลุ่มท่องเที่ยวก็เลยเริ่มกลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะก็ขยับตัวขึ้นประมาณสัก 2.9% นะครับมันทิศทางในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า มาได้โอเคเลย SET Index ก็ถือว่าตามดาวโจนส์มานะครับคอนเทนต์ของฝั่งดาวโจนส์ก็ค่อนข้างดีครับค่อนข้างแข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มที่ ไม่ได้เล่นก็เริ่มกลับมาเล่นละกลุ่มที่เล่นนำมาก็เริ่มเดินหน้าต่องั้นทิศทางในภาพใหญ่ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่นอกจากเรื่องพวกนี้นะผมว่าก็เป็นเรื่องของ Fund Flow นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาน่ะ Fund Flow ถือว่าดีเลยนะครับคือหลังจากภาพของดอลลาร์น่ะมันเปลี่ยนจากแข็งมาเป็นอ่อนใช่ไหมตามคอนเทนต์ในฝั่งอเมริกาคราวนี้พอดอลลาร์จากแข็งมาเป็นอ่อนมันก็ทำให้ค่าเงินตรงข้ามอย่างบาทน่ะก็เลยเป็นภาพของการแข็งค่านะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาน่ะค่าเงินบาทก็แข็งค่าไปประมาณสัก 0.75% คราวนี้พอเงินมันเริ่มแข็งปั๊บ มันก็ดึงดูดให้พวก hot money ต่างๆก็ต้องรีบกลับมาเอา position กัน ถ้าเพื่อนๆจำได้ในช็อตรอบที่แล้วนะฮะจังหวะเงินบาทอ่อนใช่ไหมอย่างที่นาเล่าให้ฟังเวลาเงินบาทอ่อนปุ๊บพวก hot money hedge fund short term fund มันต้องออกก่อนนะครับไม่งั้นไอ้กำไรที่ทำมามันจะหายหมด เราก็เลยเห็นแรงขายจากนักทุนต่างชาติค่อนข้างเยอะตอนจังหวะของบาทอ่อน คราวนี้จังหวะเริ่มบาทเริ่มพลิกจากอ่อนมาเป็นแข็งเนี่ยไอ้ hot money มันก็ต้องกลับมาเพื่อรีบมาเอา position ก่อนเพื่อคาดหวังว่าถ้ามันยังแข็งต่อไปเนี่ยซื้อวันเนี้ยนะครับพรุ่งนี้ก็กำไรละจากค่าเงินมันก็เลยทำให้ตัวของ hot money เนี่ยมันก็เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยในรอบนี้เนี่ยฝรั่งนะครับซื้อหุ้นบ้านเราติดๆกัน6วันทำการแล้วนะครับรวมกัน 12,000 ล้านบาทเช่นเดียวกันกับตัวของ TFEX นะครับรอบนี้ก็เป็นภาพของการ net long นะตอนนี้ net long กันมา8วันทำการก็รวมๆกัน 150,000 สัญญาละ เพราะงั้นบนโมเมนตัมแบบนี้ก็เชื่อได้ว่านะครับฝรั่งก็ยังอยู่ข้างกับเรานะในภาคของตลาดหุ้นเพียงแต่ว่าเป็นห่วงพี่ๆ fund manager นิดนึงคือว่ากองทุนไทยแม่งขายเหลือเกินนะครับกลัวจะกลับตัวกันไม่ทันคราวนี้มีเงิบนะครับคราวนี้ในภาพสัปดาห์หน้าเป็นไงบ้างนะครับสัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์ไฮไลท์ที่ทุกคนรอแล้วล่ะนะครับก็คือเรื่องของการประชุมเฟด นะครับในวันที่1ถึง2นะ พฤศจิกายนก็ใกล้เข้ามาละก็ตลาดก็คงจะตึงๆกันบ้างนะครับแต่ว่าต้องย้ำว่าในรอบการประชุมเฟดในวันที่ 1-2 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ จะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยนะประมาณสัก 0.75% ซึ่งอันนี้ตลาดคาดหมายไปแล้ว นะครับแต่ไอ้รอบธันวาน่ะจะเป็นรอบที่ตลาดคาดหมายว่ามันจะถอยมา 0.5% เพราะงั้นถ้ารอบนี้นะครับเฟดขึ้น 0.75% ไม่ต้องตกใจอันนี้คือสิ่งที่ตลาดคาดหมายแล้วแต่ว่าไอ้สิ่งที่ตลาดจะฟังคือว่าพอขึ้น 0.75% แล้วเนี่ยประธานเฟดจะว่าไงมุมมองของเดือนธันวาจะเป็นยังไงถ้ามุมมองมันออกมาในลักษณะว่าเอาละตอนนี้เงินเฟ้อมันเริ่มเห็นพีคแล้วนะเราได้รับการยืนยันมาสัก 2-3 เดือนละ เราเริ่มเห็นความร้อนแรงของเศรษฐกิจมันเริ่มถอยลงมาละนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นสิ่งที่ เราเชื่อว่าเริ่มจะเอาอยู่ละนะครับคือถ้าตลาดตีความได้ว่าเฟดมีความรู้สึกว่าเริ่มเอาอยู่นะครับถ้าย้ำอีกทีนะถ้าตลาดตีความได้ว่าเฟดรู้สึกว่าตัวเองเอาอยู่เพราะฉะนั้นตลาดจะมองข้ามไปว่าในการประชุมครั้งถัดไปคือธันวาคมเนี่ยก็จะไม่เป็นการขึ้นดอกเบี้ยแรงๆละ ถ้าเป็นภาพแบบนี้ตลาดจะไปต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในการประชุมเฟดครั้งนี้แล้วเฟดออกมาพูดปั๊บแล้วตลาดตีความว่าเฟดยังรู้สึกว่ายังเอาไม่อยู่นะครับถ้าเฟด ถ้าตลาดตีความว่าเฟดรู้สึกว่ายังเอาไม่อยู่ อันเนี้ยไอความคาดหวังของเดือนธันวา มันอาจจะไม่ไหวละอาจจะต้องจุด75อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นตลาดอาจจะเซลงมาได้เพราะฉะนั้น concept สำคัญคือ ไปจับสัญญาณว่าหลังประชุมเนี่ยนะครับเฟดประธานเฟดเขาคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องเดือนธันวา เอาอยู่หรือเอาไม่อยู่ถ้าเอาอยู่ตลาดพร้อมขึ้นถ้ายังเอาเงินเฟ้อไม่อยู่ตลาดก็พร้อมที่จะหักหัวลงได้เช่นกันภาพก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ มุมมองในช่วงถัดไปเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆนะที่มีหุ้นอยู่นะผมคิดว่าก็ยังพอถือลุ้นได้นะตอนนี้ SET Index เราก็เรียกว่าขึ้นมาจ่อนะครับใกล้จะทะลุ200วันละดาวโจนส์เขาทะลุไปเรียบร้อยแล้วเรายังช้าอยู่นะครับเราก็อาจจะค่อยๆ follow ตามมาซึ่งผมว่านะคือถ้าเกิดว่าสมมติเฟดนะครับรู้สึกว่าตัวเองเอาอยู่นะครับตลาดก็จะมีความเชื่อมั่นนะครับว่าในการประชุมธันวามันจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยละถ้าเป็นภาพแบบนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นคืออะไรรู้ไหม คือพี่ๆนักทุนสถาบันจะกลับตัวละเพราะว่ารอบที่ผ่านมารอบนี้แกขายค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ฝรั่งเอาอย่างเดียวเลยงั้นถ้าเกิดว่าภาพออกมาอย่างที่เราคาดหมายนะเราจะได้เรียกว่ากองหนุนนะครับคือนักทุนสถาบันมาช่วยดันเซ็ตถ้าเป็นภาพนี้นะโอ้โห1675น่าจะทะลุได้เช่นกันสำหรับหายในรอบนี้นะไปลุ้นกันนะครับก็ประชุมเฟดวันที่ 1-2 พฤศจิกายนเนาะเราก็จะรู้ผลกันประมาณวันที่3พฤศจิกายนนะครับ โอเคเอาละวันนี้ภาพก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ยังคงติดตามนะครับรับชมรับฟังตลาดวายพอดแคสต์อย่างสม่ำเสมอนะไอคนไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็คือนายเองแหละนะครับช่วงนี้ธุรกิจธุรกรรมเยอะเหลือเกินนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเอาละวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ